สวัสดีค่ะ ป้าดำพาทำพากินนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปโรงเรียนกันเนี่ย ป้าต้องบอกก่อนนะคะว่า ถ้าสิ่งที่ป้าสอนไปเนี่ยมันไปตรงกับ ครูอาจารย์หลายๆท่านที่เขาเปิดห้องสอนแบบ เสียตังค์อยู่นะคะ ป้าก็ต้องขออภัยด้วยนะ ป้าไม่ได้ไป สอบถามวิธีกับวิธีการถักกับใครหรือไปโรงเรียนที่ไหนมาแล้วเอามาสอนนะคะ ป้าหาวิธีหาเทคนิคของป้าเองนะ ถ้าไปตรงกับ ถ้าเกิดสิ่งที่ป้าสอนไปตรงกับของใครที่ว่าเขาสอนเสียตังค์อยู่เนี่ย ป้าต้องขอโทษด้วยนะคะ อืม ไหมไหมตัวนี้นะคะ ไหมตัวถักเนี่ยเป็นไหมเส้นไหมไหมเม็ดไหมจะเป็นไหมเส้นเล็ก เขาเรียกว่าไหมไหมซัมเมอร์ละมุนนะคะ ไหมซัมเมอร์ละมุนเบอร์ยี่สิบ ป้าก็สั่งใน Shopee นะคะ นี่เป็นเบอร์สีเบอร์สองเบอร์ศูนย์สอง เบอร์ศูนย์สอง ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นไหม cotton milk cotton นะคะ ป้าลองลองเอามาถักดูนะ เออเขาก็ออกมาได้สวยเหมือนกันนะคะ เม็ดเขาก็จะใหญ่ใหญ่ขึ้นมา สำหรับใครที่ชอบงานชิ้นใหญ่ๆนะคะ เป็นไหม milk cotton นะ วิธีการถักถักเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวป้าให้ดูชัดๆก่อนนะ อันนี้คือไหม milk milk cotton นะคะ เม็ดเขาก็จะใหญ่สวยดี แน่นดีนะคะ ส่วนนี้เป็นไหมซัมเมอร์ละมุน ตัวนี้เขาก็จะเงาเงาแล้วดูมีความสดนะคะ เขาจะมีความเงาแล้วเวลาเราถักงานออกมาเนี่ย เขาจะมีเหมือนฉ่ำน้ำนะคะ เหมือนมีความฉ่ำน้ำ ส่วนไหมเป็นพวกไหมพรมไหมพรม นี่เป็นไหมพรมไหม milk cotton เขาบอกว่าสามพายนะคะ ที่ป้าสั่งมาเขาบอกสามพาย อ่าเนี่ยเวลาถักงานออกมาเขาก็จะเม็ดแน่นๆอ้วนๆ เดี๋ยวจะเป็นความฉ่ำน้ำอ่ะ ตัวไหม ซัมเมอร์ละมุนเนี่ย ถักงานออกมาเขาอาจจะสวยไม่เท่า ไม่เท่าตัวไหมพรมนะคะแต่ว่างานที่ออกมาน่ะจะมีความฉ่ำ อะค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีถักกันนะคะ ตัวเนี่ยตัวตัวขั้วเขียวเนี่ย ป้าไม่แน่ใจว่าเขาเรียกไหมอะไรนะป้าสั่งมา อาจจะเป็นคนละตัวกับ milk cotton นะคะแต่ก็ใช้ได้เพราะเป็นไหม ไหมพรมเส้นขนาดเท่าๆกัน ป้าลองให้ดู พยายามดึงไหมตรงกลางนะคะแล้วเวลาเราถักเนี่ยจะง่าย ไหม ไหมพรมนี่ป้าขึ้นที่ห้าเม็ดนะคะ ห้าเม็ด อ๋อเดี๋ยวส่งเดี๋ยวจะบอกก่อนเดี๋ยวจะลืม ทำไมป้าถึงใส่ถุงอย่างนี้นะคะคือเวลาเราถักไปนานๆเนี่ยพอไหมเพราะว่าตัวไอตัวมาลัยเขายาวขึ้นเนี่ย ตรงเนี้ยเราต้องเอาไปดันกับท้องบ้างอะไรบ้างเนี่ยจะทำให้ดำ ป้าเลยเอาถุงสวม สวมขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เข็ม เข็มที่ป้าใช้นะคะมีขนาดหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดห้านะคะสำหรับไหมพรมสามพายนะ เขาบอกว่าสามพายนะคะตัวนี้ ห้าเมตรเราก็จะขึ้นที่ อ่าอันนี้ป้าขึ้นที่ เอาขึ้นที่สิบห่วงแล้วกันนะคะจำไม่ได้แล้วลืมจดไว้ สิบโซ่ ใช่สิบห่วงสิบโซ่นะ สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ได้สิบโซ่แล้วก็มาซีกับ โซ่แรก ซีเสร็จก็โซ่สามทำเหมือนฐานพวงมะลิทั่วไปค่ะ หนึ่งสองสามแล้วก็ X X ทับปลายไหมไปด้วย หนึ่งสองสามทำห้าห่วงนะคะ หนึ่งสอง สองสามทำห้าห่วงนะ ครบห้าห่วง แล้วก็ ดึงนี้ขึ้นมายาวๆ แบบนี้นะคะควักไหมมา X เสร็จแล้วก็ X อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ X ในห่วงนี้ สอง X เพื่อที่จะทำฐานของดอกนะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โซ่สามแล้วก็ x สอง x ในห่วง มาถึงอันสุดท้ายแล้วนะคะนี่ที่เรา x เนี่ย แล้วก็หนึ่งสองสามโซ่สาม อันนี้อ่า x แรกที่เราที่เราถักไปนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า นี่นะแล้วก็ช้อนไปตรงกลางของ x เนี่ย จิ้มไปตรงกลางของ x นี้นะคะ ดึงนี่มา C เสร็จแล้วเราก็จะเอาไหมสีขาว สี่ แล้วก็นับไปอีก หนึ่งสอง นี่นะคะ ค่อยๆดูไปนะคะ แล้วเราก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งลงในช่อง x นี้นะคะลงในช่องเดิมเนี่ย ดึงมาให้เท่ากับโซ่นะคะ ปลดหนึ่งห่วง พันหัวเข็ม ปลดเหลือสามห่วงนี้นะคะรวบ ดูแพทเทิร์นนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำ F อีกหนึ่ง ครั้ง ได้ไหม เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม เก็บปลายไหมไปด้วยนะ ปลดไม่หมดนะคะ พันหัวเข็ม อย่างนี้ เสร็จแล้วก็ F อีกหนึ่งครั้ง จิ้มไปเนี่ยนะคะระหว่าง โซ่เนี้ยสองที่เรารวบอันแรกเนี่ย เวลาซีควักปลายเข็มเข้าหาตัวเองนะคะ ก็จับตรงนี้บีบ โซ่สาม แล้วเราก็มา C C ลงที่เดิมนะคะ C ลงตรงฐานเดิม ตรงที่เราจะ C เนี่ยตอนจะลอดไหมลอดห่วงมันเนี่ยเรากดหัวฝั่งนี้เข้ามานิดนึงนะคะเพื่อจะฐานเขาจะ เราจะได้ C แน่นๆแล้วก็โซ่สาม โซ่สามเดี๋ยวก่อน มันอาจจะ นี่นะคะ โซ่สามเสร็จแล้วก็ มาลงตรง x ที่เรา x สอง x ไว้นี้นะคะตรงกลางระหว่าง สอง x เนี่ย C โซ่สาม ผ่านหัวเข็มหนึ่งครั้ง ลงช่องเดิม ดึงมาให้เท่ากับโซ่ ปลด หนึ่งห่วงเหลือไว้หนึ่งห่วง นะคะ รวบ ทำ F อีกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง ดูทันไหมคะ โซ่สาม C ฐานเดิม C ลงที่เดิม ตอนเราจะดึงไหมก่อนที่จะดึงไหมผ่านมาเนี่ยกดนี้ลง เสร็จแล้วก็โซ่สาม นะคะ นี่นะ อืม นี่นะคะโซ่สามเสร็จแล้วก็มา C ตรงฐานฐาน X ที่เราทำไว้เมื่อกี้ C ผ่านมาแล้วก็ ขึ้นโซ่สาม อืม ปลดไม่หมดนะ อันนี้ F ธรรมดา อันนี้ปลดหมด เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง โซ่สาม ป้าเปลี่ยนเข็มเลยดูเข็มไม้ไผ่นะ อันนี้เป็นเข็มไม้ไผ่แต่เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ห้า หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร เข็มไม้ไผ่ก็ใช้ดีนะคะ ไม่แพงเลย ส่วนถักง่าย เหมือนกัน อืม ก็ถักลื่นอยู่นะคะ เข็มไม้ไผ่ เข็มแต่ละยี่ห้อ เบอร์ไม่เท่ากันแต่ลักษณะหัวของเข็มก็ จะไม่ได้ต่างกันมากนะคะ เห็นไหม อันนี้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า อันนี้ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ป้าต้องขอโทษนะคะที่ทำช้าๆหน่อยเพราะว่ามีบางท่านเขา ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ สาม หนึ่ง สอง สาม สีในกล้องกับสีใหม่จริงสีต่างกันอยู่นะคะ ปลดไม่หมด นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ ปลดหมด เสร็จแล้วโซ่หนึ่งขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็เริ่ม ซีตรงโซ่ระหว่างสองที่เราทำฐานแรกตรงเอทำขาแรกตรงนี้นะคะ จะมีโซ่ เสร็จแล้ว ได้ครบห้าเม็ดเราทำฐานไว้แล้วนะคะ อันต่อไปเนี่ยเนี่ยที่เรามาชนตรงเนี้ยจะเป็น นี่แล้วใช่ไหมเราก็ จิ้มไปอย่างนี้ จิ้มไปในห่วงอย่างนี้นะคะ พาดสีขาวเนี่ยมาข้างหน้าหาตัวเราอย่างนี้ แล้วก็หยิบสีเขียวเนี่ยขึ้นมา หยิบสีเขียวขึ้นมาแล้วก็ควักสีเขียวมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ C เสร็จแล้วเราก็เอาสีขาวเนี่ยอ้อมไปข้างหลัง ไหมจะได้ไม่พันกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็อ่าตรงเนี้ยเรา X ก่อนโซ่ก่อนหนึ่งครั้ง เพื่อที่ว่าเวลาเราลงตัวดอกเนี่ย ตรงนี้จะไม่แน่นมาก เฉพาะตรงนี้นะคะที่เพิ่มโซ่ แล้วเราก็ X อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่สาม ข้ามมา มา X ตรงนี้เราจะเอาโซ่นี้ไปด้วยนะคะทั้งสีเขียวสีขาวนี่เลยนะ X ทำสอง X นะคะในห่วงนี้ ไม่ต้องโซ่แล้วนะ เพราะตรงนี้จะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ แต่ตรงนี้มันแน่นมากตอนจุดเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องเพิ่มไปหนึ่งโซ่ แต่ตรงมาตรงนี้ไม่ต้องเพิ่ม แล้วก็โซ่สาม X เวลา X ต้อง X ทับ มันมีสองโซ่ใช่ไหมคะเนี่ยเขียวกับขาวเนี่ย X ไปให้หมดเลย เสร็จแล้วก็โซ่สาม นี่ เสร็จแล้วก็โซ่สาม แล้วก็มาทำสอง x เสร็จแล้วนะคะ มาชนตรงนี้แล้วนะ มาชนที่เรา ที่เรานี่ไว้แล้วเนี่ยเห็นไหมชนแล้วนะ แล้วก็จะโซ่สามอยู่นะคะ โซ่สาม อ้อมนี้มา แล้วเราก็จิ้มไปในฐานที่เราทำไว้เมื่อกี้ จิ้มแล้วเอาสีขาวอยู่อยู่บนเข็มด้วยนะคะ อยู่บนเข็มด้วย สี่ เสร็จแล้วทิ้งสีเขียวลงไป ดึงสีขาวขึ้นมา หยิบสีเขียวไว้ฝั่งนี้นะคะ เราไม่เราไม่ทับสีเขียวไปนะ ก็ ทำสามจะจะเห็นโซ่สีสีขาวสองโซ่นะคะ สีเขียวหนึ่งโซ่ เราก็ทำกลีบเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ พอเข้าใจไหมคะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ลืมโซ่ เห็นไหมก็มีลืมบ้าง โซ่หนึ่งโซ่หนึ่งเพื่อเพิ่มมุมแหลมนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ เรื่องตรงตัวดอกมะลิตัวดอกเนี้ยอาจจะไม่งงเท่าไหร่นะคะ แต่ อาจจะงงตรงโซ่ก็ลองลองย้อนกลับ ไปดูใหม่ หลายๆรอบนะคะ แล้วค่อยลงมือทำนะ ดูให้เข้าใจก่อนนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเลือกตรงนี้ให้ดูใหม่ เมื่อเราทำ X ตรงนี้จบแล้ว นี่นะคะ เมื่อเราโซ่มาถึงนี้แล้ว เนี่ยเวลาเราจะมา มา สีตรงเนี้ย ให้เรา อ้าวไม่ใช่ เสร็จแล้วก็ทิ้งสีเขียวลงไปดึงสีขาวขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม ทำเม็ด ถ้าชอบนะคะลองไปทำดูนะ สวยดีค่ะ อันนี้เป็นไหม cotton milk cotton milk สามพาย แต่เส้นก็ใหญ่อยู่นะ ถ้าได้เส้นเล็กกว่านี้หน่อยคงจะสวยดี อันนี้ก็ เล็กไปนิดนึงแต่ป้าก็ชอบนะ เพราะงานดูฉ่ำดิ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ